អេរឿងកូនប្រសានងម៉ែក្មេកណា ថៃនាងនេកមិនលូតបកែកណតាឆ្លោះវាមានរឿងខឯងសពថ្ងៃហេ
ครับสวัสดีครับ กระผมพญาเหยี่ยว T.V มีโอกาสได้มาร่วมว่าด้วยประชาสัมพันธ์ วัดศรีรัตนาราม ซึ่งเป็นวัด เก่าแก่พอสมควร และก็เป็นวัดที่จะมีการ กฐินสามัคคีน่าจะเป็น ฤดูกาลสุดท้ายนะครับ วันที่ห้า นะครับที่ห้าเดือนนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้แหละครับ ผมเองก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ว่าด้วยเจ้าภาพประธานกฐินสามัคคีว่าใครมาบ้าง ส่วนประธานต้อนรับในตอนนี้ก็คือท่านพระครู ศรีสุนทรสรกิจนะครับ ซึ่งเป็นประธานงานที่จะรอรับแขก วี ไอ พี โดยเฉพาะ ท่านประธานกฐินสามัคคีในครั้งนี้ ส่วนรายละเอียดชื่ออะไรนั้น ผมจะขอกราบเรียนท่านให้ท่านเป็นคน พูดเองหรือชี้แจงเองจะเป็นการ ถูกต้องที่สุดนะครับสวัสดีครับท่านพระครูครับ
เจริญพร เจริญพรญาติโยม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้วัดศรีรัตนาราม ได้รับความเมตตาจาก พลเอกสุรเชษฐ์ หักพาล มาเป็นประธานทอดกฐินให้ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอ แจ้งข่าวบุญไปยังศรัทธาสายบุญทุกๆท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญทอดกฐินสามัคคีวัดศรีรัตนารามโดย ทั่วกันสาธุ
อ้าวตกลงก็ไอ้วันที่ห้าเป็นวันสุดท้ายหรือเปล่าครับท่านพระครู
เป็นวันสุดท้ายของฤดูทอดกฐินในปีนี้
ฤดูกาลใช่ไหม ก็สรุปแล้วก็ ก็ขอประชาสัมพันธ์พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียง แต่วันนี้ก็มีแขก วี ไอ พี มาจากกรุงเทพนะครับมาร่วมทำบุญแล้วนะครับก็ผมก็ดีใจด้วยท่านมาผมก็ยินดีรับนะครับผมเองก็อยู่ณตรงนี้นะครับพี่น้องครับ จังหวัดสุรินทร์เราได้ร่วม กฐินสามัคคีครั้งนี้เนื่องจาก มีชื่อท่านได้เอ่ยนามแล้วว่า พลตำรวจเอกนะครับพิเชษฐ์หักพานนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วท่านพิเชษสุรเชษฐ์ หักพาลที่เคย เคยนะครับเคยมาทอดผมจำครั้งไม่ได้กับผมเองก็เคยร่วมทอด จำได้ว่าครั้งหนึ่งท่านทอดทีเดียวสองวัดเลยนะครับวัดศรีรัตนารามนะครับและก็วัดมะลูจรุงนะครับท่านก็มาส่วนวัดมะลูจรุงกับผมเองได้ไปร่วม บิดาของท่านไปร่วมทางโน้นนะครับผมเองก็ได้ไป ท่านไม่เคยละทิ้งและไม่เคยทอดทิ้งแต่วันนี้พรุ่งนี้วันที่ห้าท่านก็มาอย่างแน่นอนท่าน confirm มาแล้วพระครูก็เตรียมพร้อมจะให้การต้อนรับ เหมือนเหมือนเหมือนเช่นเคยนะครับทุกครั้งที่มาก็น่าจะมีการ พิธีกรรมนอกเหนือกว่ากฐินแล้วก็น่าจะมาที่ ราหูเราเนี่ยครับเพราะราหูเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือมากนะครับส่วนจะมีรายละเอียดการแจกเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวค่อยพบกันวันนั้นนะครับมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมท่านพระครู
ก็วันนี้ต้องขออนุโมทนาคุณโยม ปิยะ บุญม
เออสาธุ
ี สายบุญจากกรุงเทพมหานครได้เดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญ ทอดกฐินในวันที่ห้าด้วย ขออนุโมทนาเจริญพรขอบคุณคุณโยม
สาธ
มากุ เป็นสายบุญจากกรุงเทพสาธุสาธุ อาเจริญพร
ครับ ดูป้ายนะ
ลูกรถข้างนอกตรงปากใต้
ครับอันนี้คือ อุบาสกอุบาสิกาวัดศรีรัตนารามจังหวัดสุรินทร์ นะครับยินดีต้อนรับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลนะครับ ประธานองค์กฐินสามัคคีประจำปีสองห้าหกแปด ทอดณวัดศรีรัตนารามนะครับตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาแปดโมงสามสิบเป็นต้นไปนะครับคงจะทั้งวันนะครับวันที่ห้านะครับใครจะมาร่วมกันมานะครับอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์โดยทั่วหน้ากระผมพญาเหยี่ยวทีวีก็ขอรายงานเพียงแค่นี้สำหรับ วันที่ห้าค่อยว่ากันตอนต่อไปครับขอบคุณมากสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาประชาสัมพันธ์นะครับ เมื่อกี้ก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วเบื้องต้นแต่ครั้งนี้ก็เป็นที่สองนะครับ ดังนั้นว่าประธานกฐิน วัน ที่ห้านะครับก็ได้มาตามกำหนดหมายนะครับได้ confirm มาแล้ว ส่วนพระครูก็เพิ่มเติมอีกทีนี้เมื่อกี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมเพิ่มเติมหน่อย
อนุโมทนาอนุโมทนา
ไอ้ ตำแหน่งท่านบอกไปเพิ่มเติมนี้
นายกสมาคมภาคใต้
โอเคแล้วก็อดีต
อดีตรอง
อ่าโอเค เอ่อ ก็ต้องให้มันถูกต้องเดี๋ยวก็มีคนจริงครับ นะครับก็อดีตผู้ช่วยผบตรนะครับ นะครับแห่ง ตำรวจแห่งชาตินะครับ อดีตนะครับอดีตครับตอนนี้ท่านก็เป็นเอ่อ ไม่ได้รับราชการแล้วท่านก็มาเต็มรูปมาได้สบาย จะมาพักแรมสักคืนหนึ่งจะได้ทำบุญเต็มที่นะครับและจะมีพิธีกรรมอย่างอื่นเอ่อ วันนี้ก็ท่านพระครูอธิษฐานจิต เพื่อจะให้เหรียญท่านคุณปิยะบุญมี ที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ เหรียญที่สะสมอันเก่าแก่รุ่นแรก เกี่ยวกับราหูนะครับ คุณปิยะก็เอาไป ไปให้บริวาร ที่ทำบุญมานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงไปสถิตกับคุณปิยะและบริวารต่อไป ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสาธุอนุโมทามิ
ฝากเอาถังทั้งนี้ วันนี้ใส่คล้องคอยก่อน
เออต้องใส่ซอง ใส่ข้อข้อก่อนเอา เสกปฏิสังขโยด้วยสาธุปฏิสังขโยเดโซจีวรังหลวงพ่อว่าอย่างนั้น เคราะห์ไปคนแขวนเรียนยังปฏิเสมิปังปังนี่คือคาถาประจำหลวงปู่
เดี๋ยวเราก็มาแค่อะไรจริงเพราะว่าไม่ได้มา
เอาหู วันนี้เอาเหรียญให้แล้ว
ฝาก บริจาคนั่นให้ดูด้วย อ้วนเนี่ยนี่คืนนี้อ้วน
มาด้วยอำนาจบุญนะครับ
ก็ อันนี้ให้
คุณปิยะบุญมีนะครับ สาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิปังปังเอง